สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมปักหมุดแผนที่ทวีปอเมริกาเหนือค่ะ โดยกลุ่มเรานะคะได้เป็นประเทศอเมริกาค่ะ
สมาชิกในกลุ่มนะคะ เด็กหญิงจุฑามาศ ลิมปดาพันธ์ เลขที่ ยี่สิบ เด็กหญิงนันทนิชาดา กันจนภักพงศ์ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด เด็กหญิงนลินพร สาสะเดาะ เลขที่ ยี่สิบสี่ เด็กหญิงปวลิสา อ่อนลักษณ์ เลขที่ ยี่สิบหก เด็กหญิงปานิสลากมล เลขที่ ยี่สิบเจ็ด เด็กหญิงปิติชานันท์ รุญรักษา เลขที่ ยี่สิบแปด เด็กหญิงบันทิตาโพกาศ เลขที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ
ทะเลสาบมิชิแกนเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดอันดับห้าของโลก และเป็นทะเลสาบเพียงแห่งเดียวในบรรดาห้าทะเลสาบใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือที่อยู่ในเขตแดนของสหรัฐอเมริกาเพียงประเทศเดียว มีขนาดใกล้เคียงกับประเทศโครเอเชีย มีพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ตารางกิโลเมตร ความยาวของชายฝั่งประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบหก กิโลเมตร และมีความลึกที่สุด สองร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร
ค่ะต่อไปเป็นเขตภูมิอากาศเขตกึ่งแห้งแล้งนะคะ ซึ่งเป็นแกรนด์แคนยอนค่ะ เป็นหุบเขาที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีความลึกและก็กว้างมากด้วยค่ะ ตั้งอยู่ในรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาค่ะ มีลักษณะเด่นคือ หน้าผาสูงชัน และสีสันของหินที่สวยงามค่ะ ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำที่มีชื่อว่าโคโลราโดค่ะ เป็นเวลานานหลายล้านปี ซึ่งหน้าผามีความสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตรเลยค่ะ และหุบเหวยาวถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ และกว้างโดยเฉลี่ย สิบห้า กิโลเมตร อยู่ทางตะวันตกของเฉียงเหนือของรัฐแอริโซนาสหรัฐค่ะ ชาวยุโรปผู้เข้าสำรวจกลุ่มแรกคือ พันตรี จอห์น เวสลีย์ พาวเวล และคณะและคณะเมื่อปี คศหนึ่งแปดหกเก้า ค่ะ ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวนับแสนคนในแต่ละปีเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับการเพาะปลูกนะคะ พวกเราเลือกทุ่งหญ้าแพรรี่ เพราะทุ่งหญ้าแพรรี่เหมาะแก่การเพาะปลูก เนื่องจากมีดินที่อุดมสมบูรณ์ สภาพอากาศที่อบอุ่น และปริมาณน้ำฝนที่เหมาะสมค่ะ ดินในทุ่งหญ้าแพรรี่นะคะ ยังมีอินทรีย์วัตถุมาก ซึ่งเกิดจากการทับถมของตะกอนน้ำ พา และซากพืช ซากสัตว์ ที่สลายตัวค่ะ ในทุ่งหญ้าแพรรี่นะคะ ยังมีการเพาะปลูกพืชหลายชนิด โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่น ข้าวสาลี ข้าวโพด ถั่วเหลืองนะคะ สำหรับถั่วเหลือง ทวีปอเมริกาเหนือ เป็นผู้ผลิตถั่วเหลืองอันดับหนึ่งของโลกเลยค่ะ อีกทั้งยังมีข้าวโพดที่เป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจสำคัญที่ปลูกในเขตเกษตรกรรม แบบผสมผสานค่ะ
ความหนาแน่นของประชากร นิวยอร์กซิตี้เป็นเมืองที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยมีประชากรประมาณ แปดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสอง คน ในพื้นที่ สามร้อยจุดสี่หก ตารางไมล์ หรือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง ตารางกิโลเมตร ณ ค ศ สองพันยี่สิบสี่ ทำให้เป็นเมืองที่มีสัดส่วนประชากรต่อพื้นที่หนาแน่นที่สุดในสหรัฐ นิวยอร์กซิตี้ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของรัฐนิวยอร์ก บริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา
ความเจริญทางเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมภาพยนตร์โลก ลอสแองเจลิส หรือ แอล เอ เป็นเมืองใหญ่ที่มีความหลากหลายและลักษณะเด่นหลายประการ ได้แก่ เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และความบันเทิง มีชื่อเสียงด้านฮอลลีวูดและชายหาดภายในเมือง รวมถึงมีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนที่อบอุ่นสบาย
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ